เจ้าต๊ะ 4-2นะครับ ตัดหน้าขวามาเจ้าเนียวเปิดเข่าสวยครับ ยกมาต๊ะนางรอง
ได้แต้ม
ตัดหน้าซ้ายมาเจ้าเนียวยกสวย
ปวดเนาะ ไอ้ว่าฉีดถ่ายวิดีโอวะ
อ๋อ
เอ้ยพอต้องเอาลงไปถ่ายอยู่นี่วะ
ปวดน้อยตัดหยอดมาที่เดิมครับ ตัวนี้เจ้าเนียวยกสวย พี่น้อยช่องกลางมาเจ้าเนียวรับสวยครับ ยกเข้าหัวลูกนี้เรียบร้อยครับ
หักเบาหักข้างไป
ตัดหน้าขวามาเจ้าเนียวเปิดดีครับ ยกไปสวยเจ้าต๊ะ ช่องกลางมาเจ้าต๊ะโอ้โหต้องหลักเล่นเองครับลูกนี้ครับทำไงโอ้โห
เอ้
ดันไม่เข้านะครับ
8-2ครับตัดยอดดีนะ น้องตาเปิดหนึ่ง เหนียวยกแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ตัดยอดลูกนี้ตาเปิดซ้ายเหนียวยกหัว
โอ้โห
ตาเตะเรียบร้อยครับโอ้โห
ลูกซ้อมเลยลูกนี้